โอ้ยมันอีกแล้วมันอีกแล้ว โอ้มันอีกแล้วว่ะคันนี้ดูภายในซะก่อนเพื่อนพวงมาลัยกระเช้าสวยๆเลย คันนี้นะครับเป็น R Volkswagen นะครับหรือเต่า The Beetle เนี่ยนะครับปีหนึ่งเก้าหกแปดนะครับคันนี้เป็นโฉมตาตั้งมาพร้อมล้อป๊อชหล่อๆอย่างนี้เลยไม่ได้กระแดะนะครับเขาเรียกว่าป๊อชป๊อชนะครับ ล้อยางโอเคเลยแต่อยู่วงตัวนี้จะเป็นเครื่อง เอ เอส หนึ่งพันหกร้อย เช่นเคยนะเพื่อนๆใครพลาดคันสีเขียวไปนะครับคันนี้ก็ไม่แพ้คันเขียวแน่นอน อันนี้น้องเต่าแดงครับจะมีม่านบังแดดอยู่ข้างหลังนะครับจะมีกระจก pop-up ข้างหลังอย่างนี้ให้เลยนะครับปิดได้สองฝั่งพวกยางนี่ใหม่หมดเลยตำหนินะครับคันนี้สีไม่ค่อยสวยนะครับแต่ว่าบางๆความบางก็ บางแน่นอนนะครับ อ่าแล้วก็คันนี้ที่สำคัญทะเบียนแท้โอนขนส่ง เพจยังอยู่อย่างนี้เลยอะ หายากมากนะรถเต่าที่มีเพจอะเพื่อนๆเพจเลขตรงเลขตัวถังเลย นะครับคันนี้ราคานะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะเพื่อนๆท่านใดสนใจมาดูได้ที่บ้านโป่งราชบุรีหรือยกหูโทรนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม เก้า ห้า สอง เก้า ครับรถเต่าแดงพร้อมจำหน่ายแล้วนะเพื่อนๆใครถูกใจก็มาเอาไป สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับ กลับสวัสดีครับ